พามาดูผานยกร่องมันครับ ใส่กับ L5018 SP EP นี้เรามาอัปเดต อัพสเต็ปครับ จากเวอร์ชั่นที่แล้วที่ทำไปก่อนหน้านี้เป็นสเต็ปแรกครับ หวังว่าจะทำแบบ ทำในสวนของตัวเองนะฮะ จะใช้ของตัวเองแต่ทีนี้เอาไปเอามา ก็มีการ ดีลงานเข้ามา งานก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ สวนอื่นก็มาติดต่อไป ทีนี้มันไม่ได้แล้วทีนี้ เราก็ต้องอัพสเต็ปนะ ไปสวนอื่นเนี่ย พวกตอไม้ แล้วก็พวก ขอนไม้เศษขอนไม้นะที่อยู่ใต้ดินมันเยอะนะครับ เราก็ต้องมาดามเพื่อให้มันแข็งแรงขึ้นนะฮะ เพราะว่าอันเดิมเราเนี่ยเราใช้เหล็กกล่อง เนี่ยเหล็กกล่องขนาดหน้า2คูณหน้า2ครับ ความหนา3มิล ทีนี้ ความแข็งแรงมันแข็งแรงยังไม่พอนะครับ ถ้าหาก เราใช้สวนของเราเนี่ยสวนของผมสวนเดียวเนี่ย กับสวน ญาติเนี่ย มันไม่มีตอมันสามารถทำงานได้สบายครับ สามารถทำงานได้สบายแล้วก็ยกไปแล้ว ยกไป เกือบ20ไร่แล้วนะเกือบ20ไร่แล้ว ไอตัวสเต็ปแรกนะใครที่ยังไม่ดูคลิปก่อนที่ผมทำไปก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ครับ ยกไปเกือบ20ไร่แล้วถือว่าผ่านนะฮะไม่มีปัญหาอะไรนะ ทีนี้เนี่ย พอมีงานเข้ามาปุ๊บ เราก็เลยมาตัดไอ้ตัวนี้ออกเลย ขาผานอันเดิมของมันเนี่ย ตัดทิ้งเลยครับตัดทิ้งเลย ทีนี้เราก็จะทำขาผานใหม่ครับเพื่อให้มันมีความแข็งแรงขึ้น อันนี้เป็นผาน นะ ใบผานขนาด18นิ้ว ส่วนอันนี้เป็น ชุด เขาเรียกว่า ชุดลูกปืนแล้วก็ชุดบัว นะ ประมาณนี้เลย นี่ฮะ อันนี้เดี๋ยวจะเอาชุดนี้ไปใส่กับเหล็กตัวนั้นนะ มันเป็นเหล็กขนาดนิ้วครึ่งครับเหล็กตันขนาดนิ้วครึ่ง เดี๋ยวให้ดูก่อนเนี่ยใหญ่ๆเลยทีเนี้ยแข็งโป๊กดูดิ เนี่ยผมกำประมาณนี้ครับ ขนาดนิ้วครึ่งครับทีนี้ ความยาวของมันเนี่ย50เซนครับ ความยาวของไอ้ตัวนี้นะ ส่วนไอ้ตัวนี้เป็นแป้นครับที่เรากำลังจะทำใหม่ครับ ตอนนี้มุนอาญาแล้วจักมีอีหยังเนี่ยพูดนะ เราก็จะเอามาต่อใส่อันนี้เดี๋ยวเอาให้เบิ่งก่อน เอ้ย เนี่ยเราก็จะเอามาต่อใส่ประมาณนี้ ต่อใส่เชื่อมใส่ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ DIY จากของอันนี้นะ ถ้าหากมันไปซื้อของรถไถแทรกเตอร์เลยเนี่ย ชุดหนึ่งเนี่ย แพงเหมือนกันนะเพื่อนๆนะอันนี้ก็ได้ ผานเก่าของรถไถเดินตามที่มันไม่ได้ใช้งานเนาะก็เอามา DIY เอา ไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้เราก็ตัดทิ้งไปเลย ของเดิมมันเนี่ยตัดทิ้งแล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปแน่นหนาถาวร ที่เนี่ยตำตอบ่มีปัญหา ไม่มีปัญหานะตำตอ มีแต่ลูกปืนสิแตก สำหรับลูกปืนนะ เดี๋ยวมาพูดคุยใน EP ต่อไปนะครับ ส่วน EP นี้เราก็มาอัปเดตสถานะของผานยกร่อง DIY เอาเองครับ ไอ้ตัวนี้เนี่ยที่แรกมันเป็นผานยกมัน เราถอดตัวผานยกมันออกครับ เราก็มาสร้างตัวนี้ขึ้นมาใหม่ครับ เราดามไปแล้วชุดคานบน คานที่มันยึดกับผานเนี่ย เราดามเสร็จเรียบร้อย เหลือแต่ดามไอ้พวกนี้ก็พอแล้ว เนี่ยดามพวกนี้ที่เหลือคานล่าง เนี่ยดามไอ้พวกนี้ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ตัวนั้นนะครับ เดี๋ยวจะดามยังไง เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูใหม่นะ เอาอัปเดตผลงานให้ดูคร่าวๆเสียก่อนครับ ความยาวของไอ้ตัวนี้เดี๋ยววัดให้ดูว่ามันยาวเท่าไหร่ครับ เนี่ยความยาวของคานตัวนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูความยาวของมันครับ ความยาวที่ผมทำไว้ ยาวอยู่ที่ 1 เมตร 86 เซนครับ ตอนนี้เรากำลังพักเบรกครับ เนื่องจากคิดไม่ออกนะ สมองกำลังตัน รอให้สมองแล่นอีกจักหน่อยก่อน จั่งสิมาอัปเดตและทำการเริ่มงานในขั้นตอนต่อๆ ไปนะครับ